คือถ้าคนอย่างผมไม่ลงมาแล้วต้องให้คนกลุ่มแบบไหนอะกลุ่มไหนอะลงมาถูกไหมฮะถ้าคนเหมือนผมที่เห็นปัญหาอยู่แล้วเนี่ย แล้วเราไม่ลงไม่พร้อมที่จะมาช่วยเนี่ย ผมเชื่อว่ามันก็ถึงแบบคือประเทศมันคงแย่มากเนาะถูกไหมฮะที่คนที่อยู่ระดับบนที่เห็นปัญหาอยู่แล้วอะแล้วไม่พร้อมที่จะเสียสละอะไรเลย ลงมาเพื่อที่จะมาช่วยคนนะ เพราะผมถือว่าอะผมก็มีพื้นฐานดีกว่าเขามีโอกาสได้ดีกว่าเขาอะแล้วถ้าคนที่มีโอกาสมากกว่ามีพื้นฐานที่ดีกว่าแล้วไม่พร้อมเสียสละคุณต้องให้คนที่หาเช้ากินค่ำมาเสียสละหรอซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเขาหาเช้ากินค่ำเขาก็ลำบากอยู่แล้ว คุณจะไปขูดรีดอะไรกับเขาให้เขามาเสียสละอะไรเพิ่มเติมอีกอะผมเชื่อว่าทุกคนกระทบหมดหลายๆท่านเนี่ยหนักกว่าผมซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมอะเราถึงต้องเข้าไปรับฟังพี่น้องประชาชนซึ่งตัวผมเองอะพร้อมมากที่จะเข้าไปรับฟังปัญหาให้พี่น้องประชาชนและพร้อมที่จะไปผลักดันการแก้ไข